คลิปนี้สนับสนุนโดย ร้านอาหารชิมราเมนแอนด์ไดเนอร์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ เรียกว่ากลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ ก็เราผ่านกันมาแบบ หก เดือนกันแล้วนะคะทุกคน ก็ถือว่าเราจะสู้กันต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ การทำนายของกิ่งฟ้านะคะ จะบอกทุกๆคลิปเสมอเลยนะคะ ว่าเป็นคำทำนายแบบกว้างหรือเรียกว่า general reading นะคะ ฉะนั้นไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คนมาดูหลากหลายนะคะ ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ แต่ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางหรือเป็นไกด์ไลน์อย่างมีสตินะคะ อย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตานะคะ ไม่ใช่คำทำนายของกิ่งฟ้านะคะ ก็ถือว่าคุณดูมาเป็นขวัญกำลังใจได้รับพลังงานด้านบวก อาจจะได้ข้อคิดหรือว่าอาจจะได้แนวทางการแก้ไขอะไรบางอย่างเพื่ออยู่เหนือดวงนั่นเองนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ กิ่งฟ้าคิดว่าเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะนี่นะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ประจำ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ทำนายจากไพ่พิฆเนศไพ่ทาโรต์แล้วก็อาจจะเสริมด้วยไพ่ออราเคิลไทยนะคะ แล้วแต่เห็นสมควรนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ราศีมีนค่ะ Acceptance Promise of the future อาจจะสับยากนิดนึงนะคะ พอดีว่าช่วงที่กิ่งฟ้าอัดคลิปนี้เนี่ย เป็นช่วงที่กิ่งฟ้าโดน โดนเหล็กเสียบเข้าไปนะคะ <laughs> นะคะ ก็เย็บไปสามเข็มนะคะ อาจจะสับยากนิดนึงนะคะ หรือดึงไพ่ยากหน่อยก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ โอเค เรามาดูกัน อาจจะแบบนิ้วมันไม่สามารถงอได้ก็จะแบบเด้งแบบนี้นะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะชี้ใครนะ <laughs> Eight of Swords Page of Pentacles Two of Cups Three of Wands Five of Wands The Fool The Empress The Sun, The Hierophant, Six of Swords, Ten of Swords, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Two of Wands พลังงานอันดับแรกสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ คือถ้าสมมติเรากำลังแข่งขันกับอะไรอยู่ มันมันอาจจะเป็นการสมมตินะเอ่อแข่งกับเรื่องเวลา แข่งกับเรื่องการเรียน เอ่อหรือกำลังแข่งกับการทำงานต่างๆ หรือว่าแข่งขันกับคู่แข่งก็ตาม หรือแข่งกับตัวเอง แต่กิ่งฟ้าก็จะบอกเสมอว่าทุกที่มันมีการแข่งขันหมดละค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ แต่สิ่งที่เราทำแล้วดีที่สุดและให้กำลังใจเราดีที่สุดคือการแข่งกับตัวเองนะคะ เพราะหนึ่งมันจะไม่กดดัน คือถ้าถ้าจะกดดันก็คือเอ่อเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นคุณเข้าใจไหม แต่ถ้าเราดูคนอื่นเพื่อที่เราจะเอามาปรับปรุงพัฒนาตัวเองถือว่าโอเคนะคะ แต่ถ้าเรา ดูแล้วนำไปเครียดไม่แนะนำ แข่งกับตัวเองก็คือในอดีตเราดีเราเป็นยังไง ดีขึ้นแล้วหรือยัง แค่นี้พอนะคะ เราจะได้เราเองจะได้แบบว่ามีแบบพลังงานด้านดีๆ แล้วก็เออ เหมือนเหมือนมีมีโอกาสที่เราจะได้พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะที่กิ่งฟ้าหมายถึงนะ เพราะว่าช่วงนี้คุณแข่งขันอะไรก็มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะ หรือชนะใจตัวเอง หรือมันดีมากขึ้นกว่าเดิมละกันอะต้องบอกแบบนี้บางคนอาจจะบอกโอ้ยยังไม่ถึงขั้นแบบบรรลุเส้นชัยใช่ไหมคะแต่มันไปละครึ่งทาง มันมาดีแล้ว มันกำลังไปต่อได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีความกังวลเรื่องอนาคต หรือกำลังวางแผนอะไรบางอย่างเพื่ออนาคต แต่คุณก็โชคดีหนึ่งอย่างว่ามันมีคนอยู่เคียงข้างคุณตลอดจริงๆ เพราะพลังงานขึ้นแบบเป็นคู่เคียงข้าง มีหุ้นส่วนหรืออาจจะแปลว่ามีกำลังใจดีๆจากครอบครัว จากคู่รัก จากเพื่อน จากกัลยาณมิตรอ่ะคุณจะมีคนอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจคุณเสมอ แต่ในหนึ่งในนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงอันนี้เป็นคำเตือนนะคะ เราต้องอยู่เหนือดวงนะ มันอาจจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นก็ระวังเอาไว้เพราะนี่ทำนายกว้าง อย่าไปไว้ใจใครร้อยเปอร์เซ็นต์จะทำอะไรก็ตามแต่ก็ต้องมีสัญญาและลักษณะที่ถูกต้องตามกฎหมาย จะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง คิดคิดหน้าคิดหลังดีๆ ไตร่ตรองดีๆ มีสติให้เยอะๆนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำมันจะได้ไม่มีปัญหาตามมา แล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อันนี้สำคัญ แล้วก็เวลาคุณสั่งของอะไรในออนไลน์ ดูดีๆนิดนึงว่าที่นั่นเนี่ย ไว้ใจได้ไหม เป็นแหล่งที่แบบเอ้ยสั่งของแล้วแบบ ถ้ามันมีปัญหาได้เงินคืนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าจะสั่งของที่โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรต่างๆ ดูให้มันดีๆนะคะ แล้วก็รวมถึงคุณไปไหนมาไหนที่ตามสาธารณะต่างๆ อย่าลืมของมีค่า แล้วก็ระวังหน้าระวังหลังนิดนึง อันนี้คือมันอาจจะดูแบบเหมือนจะนอกเรื่องแต่ไม่นอกเรื่องนะคะ อันนี้คือเตือนเอาไว้นะ สมมุติบางคนเนี่ย ไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายแต่คุณผู้หญิงอาจจะเยอะนิดนึงนะคะที่กิ่งฟ้าเห็นนะชอบเดินเล่นมือถือในเวลาแบบบางทียามวิกาลถ้าเป็นกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าไม่เล่นเลยนะถ้าเราต้องเดินกลับคนเดียวคือเราจะแบบ คือมันต้องระวังหน้าระวังหลังนิดนึงอะค่ะทุกอย่างหรืออย่าใส่หูฟังอย่าอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยคือให้ระวังตัวเองให้ดีๆเท่านั้นเองนะคะคือช่วงนี้มันเหมือนกับว่าทุกอย่างของคุณอะกำลังพัฒนาไปในทางที่ดีแหละแต่ในเวลาเดียวกันมันอาจจะมีเหมือนเปรียบเปรยว่าบุญมีแต่มันอาจจะมีเรียกว่ากรรมเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อ มัน มันมันเหมือนบททดสอบให้กับตัวเราอะค่ะหรือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยต้องระวังมากๆขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มีสติให้มากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองนะคะแต่ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันดวงชะตาฉันไม่ดีหรือเปล่า no นะคะไม่เกี่ยวดีไม่ดีตัวเราดูตรงนี้เป็นแนวทางให้ระวังเอาไว้ไม่เสียหายอะไรจริงๆ แล้วก็รวมถึงช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่าคุณจะเป็นที่ยอมรับคุณเองอาจจะแบบทำอะไรก็มักจะได้รับคำชื่นชมหรือคุณอาจจะยอมรับในตัวเองมากขึ้นหรือคุณพิสูจน์ตัวเองจนกระทั่งคนอื่นยอมรับในตัวคุณมีการก้าวกระโดดในชีวิตจริงๆกิ่งฟ้าเลยมองว่าอนาคตก้าวไกลมันสามารถเป็นการก้าวกระโดดในชีวิตคุณอาจจะแปลว่ามีการปรับเปลี่ยนการพัฒนา หรือว่าคุณอาจจะเก่งขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเพราะว่าจริงๆพลังงานของความสดใสพลังงานของอำนาจบารมีพลังงานของคำว่าไฟแรงสูงมันมีอยู่ในตัวคุณเยอะมากๆข้อดีคือเยอะมากๆแต่ข้อที่ต้องระวังก็คืออีกหนึ่งอย่างเพิ่มเติม เวลาพูดหรือว่าพิมพ์แชทคุยให้คิดก่อนนิดนึงนะคะไม่เช่นนั้นการสื่อสารผิดพลาดหรือบางทีมันเกิดการทะเลาะกันเพราะว่าเข้าใจกันผิดหรือพวกเอกสารสัญญาต่างๆดูให้มันรอบคอบก่อนที่จะส่งออกไปโดยเฉพาะอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองแต่เอกสารอื่นๆก็สำคัญนะคะคุณต้องดูดีๆทุกอย่างเลยนะคะช่วงนี้โดดเด่นในเรื่องการเรียนรู้สติปัญญามากๆนะคะเหมือนกับว่า กิ่งฟ้ามองว่าความจำของคุณจะดีขึ้นหรือแปลว่าคุณเรียนรู้อะไรบางอย่างได้ไวมากขึ้นกว่าเดิมหรือบางทีเจอปัญหาปุ๊บเฮ้ยฉันได้เรียนรู้ฉันเข้าใจทันทีฉันเก็ตทันทีพอพอมาเจอกับตัวเองอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคะอ่าฉะนั้นช่วงนี้คุณจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็รวมถึงช่วงนี้อาจจะยุ่งนิดนึงคือต้องต้องบอกแบบนี้นะว่าเหนื่อยแต่ดีนะคะเพราะว่าคุณต้องจับปลาหลายมือทำงานหลายอย่าง multitasking อย่างมากก็คืองานค่อนข้างเข้ามารุมมาตุ้มเยอะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือวางแผนมีสติอดทนพยายามนะคะเป็นปกติค่ะคนเราทำงานแล้วมันก็เหนื่อย <laughs> กิ่งว่ายังเหนื่อยเลยเป็นปกติมากๆจริงๆนะคะอ่าแล้วก็รวมถึงเงินของคุณอ่ะมันจะ flow flow มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับเรื่องการทำงานค่ะเป็นยังไงบ้าง Nine of Swords นะคะโอเค Knight of Cups Justice อื The Hermit โอเค The Strength ขึ้นดีมาก เรื่องงานของคุณอะ เอ่อ ถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่างานของคุณมันไม่ค่อยดีเลย มันรู้สึกมันติดขัด มันมีปัญหา หรือว่าบางคนอาจจะเจออยู่ในช่วงขณะนี้เลย หรือประมาณช่วงต้นเดือนของเดือนมิถุนายน เดี๋ยวมันจะดีขึ้น มันเป็นแค่เหมือนอย่างที่กิ่งฟ้าพูดแต่ต้นอะเหมือนกรรมมารุมนิดนึงก่อน เอ่อ บททดสอบให้กับตัวเราก่อน ก่อนที่เราจะเจอเหมือนประหนึ่งฟาดเคราะห์ เจอสิ่งที่ดีและหลังจากนี้นะคะ นั่นแหละคือบททดสอบทำให้เราเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมว่า อ๋อ ปัญหา ปัญหานี้ฉันสามารถผ่านได้ ฉันรู้สึกว่าฉันเก่งขึ้น อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วมันมีการก้าวกระโดดไปมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าที่ผ่านมาคุณตั้งใจพยายามอดทนมาตลอด ก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงของการที่คุณจะได้รับผลตอบแทน ประหนึ่งว่าคุณกำลังได้รับของขวัญจากจักรวาล จริงๆของขวัญจากจักรวาลคือใครหรือเปล่าที่คุณเป็นคนทำ คือคุณนั่นแหละเป็นคนที่ทำมาตลอด ก็คือคุณอาจจะขยันหมั่นเพียรตั้งใจเพียรพยายาม ตอนนี้มีคนเล็งเห็นแล้วจริงๆ หรือว่าไอ้สิ่งที่คุณทำมาโดยตลอดเนี่ยมันกำลังส่งผลดีให้กับตัวคุณ แต่ถ้าที่ผ่านมาคุณขี้เกียจ คุณไม่ได้ตั้งใจ มันก็เป็นไปตามนั้น แต่ถ้าถ้าบุคคลที่ตั้งใจ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจ มีความเพียรพยายาม มีความทะเยอทะยานนะคะ มีความตั้งใจสำเร็จแน่นอน เป็นความว่าสำเร็จผลในเรื่องการทำงาน ไปได้ดีมากๆ ได้รับความยุติธรรม หลังจากอาจจะแบบมีปัญหาแต่ตอนนี้คุณจะได้รับความยุติธรรม ถ้าอะไรที่เป็นเป็นปัญหามันจะคลี่คลายกว่าเดิมเยอะมาก คุณจะมีสติมากขึ้นในการทำอะไรก็ตามแต่ คุณจะได้มีการเรียนรู้งานมากขึ้นกว่าเดิม คุณจะมีผู้หญิงคอย support นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องการทำงาน หรือต้องการความช่วยเหลืออะไร ให้เข้าหาคนที่เป็นสุภาพสตรีหรือผู้หญิงนั่นเอง หรืออาจจะเป็นเพศที่สามได้นะคะ เนี่ยไพ่ขึ้นแปลกมาก justice ขึ้นมาแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นอะไร ความยุติธรรมมันจะเป็นของคุณนะคะ แล้วก็ เอ่อถ้าในกรณีบางคนอันนี้พูดอาจจะพูดเพิ่มเติม ใครที่มีคดีเกี่ยวกับเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลอยู่ ไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ถ้าเราไม่ได้ผิดอ่ะคุณจะได้รับความยุติธรรมยุติธรรมเลย มันคือมันจะจบปัญหาแล้วนะคะ แล้วไพ่ขึ้นว่าหมุนเงิน คือช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่า ถ้าสมมติคุณจะขอ อันนี้คือเราอาจจะยังไม่ได้พูดเรื่องเงินเนาะ เราพูดถึงเรื่องงานอยู่ แต่มันแปลได้เหมือนกันว่าถ้าเรามาแปลในเรื่องงาน มันแปลว่าช่วงนี้คุณจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆ คุณต้องวางแผนดีๆ อย่างที่กิ่งฟ้าบอกคืองานมันล้นมือนิดหนึ่ง ต้อง ต้อง ต้องเข้าใจนิดนึงว่า เฮ้ย วางแผนดีๆนะแก มันนั้นแย่แน่ๆเลย แต่คุณก็ยังโชคดีว่าคุณจะเจอแสงสว่างของชีวิตก็คือ The Hermit เหมือนกันขึ้นมา คุณจะเหมือนมีสติมากขึ้น หรือว่าคุณจะเจอคนที่คอยแนะนำแนะแนวก็ได้ หรือคอย คอยให้กำลังใจคุณดีๆก็ได้ ฉะนั้นแสงสว่างของชีวิตของคุณน่ะ มันก็จะเหมือนกับว่า ไม่ว่าคุณเจอทางตันแค่ไหนอ่ะ เจอปัญหาแค่ไหนอ่ะ สุดท้ายคุณจะแก้ไขด้วยตัวคุณเองได้ หรือมีคนมาช่วยเหลือ ฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวในเรื่องการงานค่อนข้างราบรื่น และค่อนข้างดีมากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ก็ขอให้คุณโชคดีเฮงๆ แล้วก็ขอให้คุณทำงานราบรื่นมากขึ้นกว่าเดิม เพิ่มเติมนิดนึง ถ้าใครทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องพวกของกินเครื่องดื่ม อาหารอะไรพวกนี้อะไรของบริโภคต่างๆอ่า หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบธุรกิจเจ้าของธุรกิจต่างๆ ที่อาจจะซื้อมาขายไปธุรกิจใหญ่ ช่วงนี้มันจะเหมือนเหมือนมีการพัฒนาขึ้น หรือคุณทำงานในบริษัทใหญ่นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเอ่อทำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเหมือนอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแข่งขันต่างๆ หรือแม้กระทั่ง สมมติเป็นนักกีฬาหรือเป็นอาชีพที่อาจจะ เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมอ่าหรือว่าเจาะทิ่มแทงก็คือหมอแพทย์พยาบาลก็ได้หรือเป็นเชฟหรือว่าเป็นวิศวะหรือว่าอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการคำนวณความละเอียดจะค่อนข้างดีเป็นพิเศษไม่ใช่ว่าอาชีพอื่นไม่ดีนะคะแต่อันนี้ที่กิ่งฟ้ายกตัวอย่างเป็นต้นเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเป็นพิเศษนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก้าวกระโดดไปค่อนข้างดีกว่าเดิมสำหรับในเรื่องการเรียนล่ะเป็นยังไง อ่ะบอกแต่ต้นแล้วนะคะขอเปิดใบเดียว The Wheel of Fortune ขึ้นมาเรื่องการเรียนเนี่ยมันเหมือนกับว่าช่วงนี้เนี่ยบางคนอาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยบางคนอาจจะเรียนต่อเรียนปริญญาเพิ่มอะไรเงี้ยได้หมดเลยเหมือนแบบดีกรีเพิ่มอะไรเงี้ยหรือบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าต้องอ่านหนังสือเยอะต้องตั้งใจอีกเยอะนิดนึงแต่โดยภาพรวมคือมีโอกาสสอบผ่านสอบได้นะคะคือถ้าที่ผ่านมาคุณมีความเพียรพยายามความตั้งใจขอให้คุณพยายามและเพียรพยายามต่อไปนะคะมันจะไม่เสียแรงเปล่าแน่นอนแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเรียนของคุณอย่างมากในช่วงระยะเวลานี้นะคะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเรียนแบบไหนเรียนเพื่อต่อปริญญาเรียนเพื่อไปเมืองนอกเรียนภาษาเรียนอื่นๆเรียนพิเศษเสริมหรือเรียนอะไรที่มันสามารถต่อยอดทางธุรกิจก็ได้หรือเรียนพวกเรียนเสริมเรียนเพิ่มอ่าเป็นงานอดิเรกต่างๆทำได้เลยดีมากๆคือช่วงนี้บางคนอาจจะเรียนเยอะเยอะหลายอย่างมากๆอาจจะแบบไม่ตรงแบบบางคนอาจจะเรียนภาษาแล้วก็ไปเรียนพวกงานฝีมืออ่าไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องเย็บปักถักร้อยเรียนอะไรที่มันแบบอ่าไม่เหมือนกันเลยก็ได้นะคะคือช่วงนี้เห็นไหมถ้าคุณสังเกตพระพิฆเนศคือเป็นแบบอ่าประมาณกี่กรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองโอ้หลายกรเลยเห็นไหม เกี่ยวกับเรื่องเรียนคือหลากหลายอย่างหลากหลายสิ่งจริงๆแต่ช่วงนี้คือเรื่องการเรียนค่อนข้างไปได้ดีมากๆนะคะเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้าง อ่าไพ่ขึ้น The Death นะคะ Six of Pentacles หมุนเงินคล่องอยู่แล้วนะคะ Nine of Pentacles นะคะ Six of Wands เรื่องการเงินของคุณใช้ได้และดีมากๆช่วงนี้เงินค่อนข้าง flow นะคะแล้วก็ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายอย่างเช่นประกันเป็นอาชีพที่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกโรงพยาบาลหรือว่าเป็นอาชีพเสี่ยงตายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นอาชีพที่ช่วยเหลือแต่ในเวลาเดียวกันเป็นอาชีพก็ได้นะคะหรือเกี่ยวกับต่างประเทศต่างภาษา social network ต่างๆความทันสมัยแล้วก็ขายของพวกวินเทจขายของมือสองเนี้ยช่วงนี้เงินเข้ามาสะพัดมากกว่าปกตินะคะแล้วก็ช่วงนี้อันนี้ไม่ต้องเอาไปเครียดหรือเอาไปกลัวนะบางท่านอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องสุขภาพหรือเสียเงินไปกับเกี่ยวกับเรื่องงานสีดำนะคะอยู่บ้างนะคะหรือมันอาจจะแบบเหมือนมีการสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกทุกคนในชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในชีวิตของเราบางทีเราอาจจะสูญสิ้นอะไรบางอย่างไป เราก็ได้อะไรมามันเนี่ยมันมันเป็นวัฏจักรของชีวิตที่ธรรมดากิ่งฟ้าไม่อยากให้คุณฟังคำกิ่งฟ้าแล้วเอาไปเครียดโอเคไหมอันนี้คือคำทำนายโดยภาพรวมคือกว้างกิ่งฟ้าแคร์ความรู้สึกทุกคนด้วยนะคะว่าบางคนฟังแล้วอุ๊ยเอาไปเครียดไปวิตกจริตไม่เอานะคะไม่เอานะถ้าดูดวงอย่างนี้เราไปเครียดไม่เอานะคะแต่อันนี้คือเป็นคำเตือนเฉยๆมันอาจจะมีเกิดขึ้นบ้างถ้า เราระวังเอาไว้หรือเราเราเราแบบว่ามีสติอ่ะมันจะทำให้ไม่ว่าอะไรเข้ามาในชีวิตของเรานะคะมันจะทำอะไรคุณไม่ได้คุณเข้าใจเนาะตรงจุดนี้อ่าแล้วก็เรื่องการเงินเอ่อช่วงเนี้ยเอ่อถ้ามีอ่ะ ควรที่จะเก็บเอาไว้บ้างเพื่ออนาคตหรือเอาไว้ต่อยอดก็ดีแล้วไพ่ขึ้นคำว่าโอกาสที่เหมาะสมฉะนั้นในเรื่องโอกาสต่างๆมันจะมีเข้ามาในเรื่องการเงินบางท่านอาจจะแปลว่ามีงานป้อนเข้ามาเยอะมากๆบางคนแบบอาจจะทำงานฟรีแลนซ์หรือทำงานแบบมีงานประจำอาชีพเสริมหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีหลากหลายธุรกิจหลากหลายงานช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมในการจะทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมก็ได้ย่อมได้นะคะเลยบอกว่าดีมากๆในเรื่องการเงินหรือโอกาสในการเงินบางคนอาจจะแบบพยายามที่จะกู้ธนาคารถ้าเอกสารของคุณไม่ผิดพลาดอะไรคือดีมีโอกาสที่จะกู้ผ่านนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องความรักเอาคนโสดสนิทก่อนนะคะ Seven of Swords เอ่อมีโอกาสที่จะมีคนที่เคยรู้จักเป็นคนเดิมๆคนเก่าๆหรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าหรือว่า จะบอกว่าคนคุยเก่าก็ได้มีโอกาสที่จะได้กลับมารู้จักกันอีกรอบหนึ่งนะคะหรืออาจจะแปลว่าเป็นคนที่อาจจะเคยเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเมื่อก่อนไม่เคยรู้จักกันหรือไม่ได้รู้จักกันมากกว่านี้อ่ะตอนนี้ได้กลับมารู้จักกันอีกรอบนึงหรือเคยทำงานที่เดียวกันอันนี้เป็นต้นหรือว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเจอผ่านโซเชียลโซเชียลเน็ตเวิร์ก ถ้าเจอผ่านโซเชียลขอให้คุณดูคุณดูคนดีๆนิดนึงนะคะด้วยความปรารถนาดีและเป็นห่วงอ่าอย่าอย่าไว้ใจทุกคนนะคะแล้วก็ดูคนนานๆนิดหน่อยนะคะ อ่าเป็นได้เหมือนกันว่าถ้าสมมุติว่าคุณเจอผ่านโซเชียลแล้วเป็นชาวต่างชาติก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะได้พัฒนากันต่อไปด้วยนะคะแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ดูกันนิดหนึ่งนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะอ่าแล้วก็ในกรณีบางคนต้องการมีความรักที่เรียกว่าไม่ต้องการผูกมัดมันมีเข้ามาแน่นอนนะคะมีบอกเลยมีเข้ามาแน่นอนแต่ก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนแต่ดูนิดนึงเขามีแฟนหรือเปล่าดูหน่อยนะคะไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะไม่เอาไม่ต้องไปอยากไปคบคนที่มีเจ้าของหรือไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของไม่เอานะอ่าเป็นเพื่อนกันได้แต่แบบมากกว่านั้นก็ไม่ควรนะคะแล้วพลังงานก็ขึ้นว่ามีโอกาสที่ความรักเนี่ยหนึ่งในนั้นที่อาจจะเข้ามามีโอกาสที่จะเจอความรักที่มั่นคงมีโอกาสเจอคู่ที่เรียกว่าเนื้อคู่ได้ด้วยแต่เนื้อคู่ไม่ได้หมายถึงว่าคู่แท้นะคะมันแปลว่าคุณต้องปรับพัฒนากันอีกหรืออาจจะมีบางอย่างที่ค่อนข้างแตกต่างกันทำให้ทุกอย่างต้องปรับต้องจูนกันอยู่ดีถ้าได้มีโอกาสได้มาคบกันแต่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงมากๆถ้าในคนคนนั้นเนี่ยมีอาชีพหรือมีทัศนคติแต่โดยเฉพาะเรื่องอาชีพหรือว่าการทำงานเนี่ยบางคนเนี่ยถ้าคบกันอะแล้วสมมตินะเราทำงานกลางวันแต่เขาทำงานตอนกลางคืนอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องแกปเวลาและหรือว่าอยู่ไกลกันมากเกินไปอยู่กันคนละประเทศมากเกินไปแต่ถ้าบางคนแบบอาจจะคุยกับชาวต่างชาติแต่อาจจะอยู่แถวบริเวณประเทศไทยอันนี้สมมติเห็นภาพนะไม่เป็นไรแต่ถ้าแบบในแกประยะทางถ้าคุยแบบระยะทางหรือว่าการทำงานมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยอย่างเงี้ยมันไม่มีความเหมือนกันเลยเท่าไหร่มันไม่ดูจะเข้ากันได้เลยอาจจะยากนิดนึงในการคบกันในรอบนี้อันนี้คือพูดเพิ่มเฉยๆนะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นลักษณะว่าต้องมีแนวทางอะไรบางอย่างที่คล้ายกันมากถึงจะไปกันต่อได้แล้วมีโอกาสที่จะเป็นรักที่เป็นเนื้อคู่นั่นเองนะคะ สำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจน อ๋อ จะบอกว่าถ้าในกรณีคุณทั้งสองคนนะคะ มี plan ที่อยากจะสร้างชีวิตแบบแต่งงานมั่นหมายสร้างชีวิตคู่ร่วมกัน หรือว่าทำให้ความรักของคุณมันมันยิ่งแน่นแฟ้นมั่นคงเนี่ย บางท่านมีโอกาสแต่งงานมั่นหมายสูงมากๆ บางท่านอาจจะแปลว่าย้ายมาอยู่ บางคนอาจจะอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว แต่บางคนน่ะถ้าคิดจะมีบุตรมีลูก หรืออาจจะแปลว่าบางคนน้องหมาน้องแมวยังได้เลยสรรพสัตว์เลี้ยงทั้งหลายก็ได้ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันมีแบบมีการผูกพันผูกมัดกันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่คุณทั้งสองคนน่ะ ถ้าช่วงเนี้ย คุยพูดคุยกันบ่อยๆ คุยกันดีๆ มันมันเหมือนความรักของคุณจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น แน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องความรักมากยิ่งขึ้น เนี่ยไพ่ขึ้นเทวดา มันเหมือนว่าคุณทั้งสองคนถ้าช่วงเนี้ยเปรียบเปรยพูดภาษาดอกไม้นิดนึง ไม่ไม่ได้ไม่ได้ด่ากันนะ <laughs> ภาษาดอกไม้ คือหมายถึงว่าไม่ได้พูดเกรี้ยวกราด ไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรง ไม่ได้อะไรเงี้ย กิ่งฟ้ามองว่าคุณทั้งสองคนน่ะ มันก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ย มีความมั่นคงไปเรื่อยๆนะคะ ถึงขั้นรักกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปช่วงนี้ มีอะไรก็เหมือนคอยช่วยเหลือกัน แต่ถ้าในกรณีบางคนทะเลาะกันมาตลอด toxic มากเลยความสัมพันธ์ของคุณ กี่สัปดาห์กี่วันกี่เดือนทะเลาะเบื่อจนแบบรุนแรงมากๆ กิ่งฟ้ามองว่ามันเป็นการขาดความสัมพันธ์ในเดือนนี้ หรือมีโอกาสที่จะล่อแร่กันสูงมากนะคะ เพราะว่าจริงๆพลังงานมันแปลได้สองขั้วเลย ถ้าไม่แบบรักกันไปเลยคือแต่งงานไปเลย ก็มีโอกาสถึงขั้นขาดในเดือนนี้ไปเลย ถ้าคุณทั้งสองคนไม่ปรับพฤติกรรมกัน กิ่งฟ้าไม่ได้ทำนายให้คุณขาดกัน มันอยู่ที่ตัวคุณทั้งสองคนแหละ ขาดกันเพราะอะไร คุณต้องไปตัดสินใจกันเอาเอง หรือคิดกันเอาเองว่าเพราะอะไรนะคะ อ่า มันอาจจะแปลว่าอารมณ์ อ่า ความเป็นอยู่ไม่เหมือนกัน หรือว่าทัศนคติแตกต่างกันมากจนเกินไปหรือเปล่า หรือไม่ยอมกัน อ่า ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง คนที่แต่งงานช่วงนี้ ถ้า อันนี้ถ้านะ ถ้าคุณทั้งสองคนมีปัญหาในเรื่องคำว่าชู้สาวเกิดขึ้น ไม่ว่ามาจากทางใดทางหนึ่ง มันจะมีการถึงขึ้นลงขึ้นศาลกันนะคะ แต่ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่มีเกิดขึ้น คุณไม่ได้นอกใจกันต่างคนต่างก็ยังรักกันดี เป็นคู่แต่งงานที่มั่นคงกันดีโอเคอะไรเงี้ย กิ่งฟ้ามองว่าคุณทั้งสองคนน่ะมีโอกาสที่ คือมันเหมือนโดดเด่นในเรื่องการมีบุตรมีลูกมากเลยนะ เดือนเนี้ยมันเหมือน หรือไม่งั้นรับน้องหมาน้องแมวมาก็ได้ หรือว่าสรรพสัตว์เลี้ยงทั้งหลายมาก็ได้ หรือคุณทั้งสองอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยเหมือนมีการปรับพัฒนาตนกันทั้งสองฝ่าย เข้าใจกันมากขึ้น อ่า หรือว่าอาจจะแบบเพิ่งผ่านการง้องอนกันแต่ไม่ใช่ปัญหารุนแรงอ่ะ แค่ง้องอนกัน เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ แต่ถ้าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้ามันมีปัญหาที่รุนแรงถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาล ถ้า ถ้ามันเคลียร์กันไม่ลงตัวก็จะแบบ มันก็จะยืดเยื้อแต่ความยุติธรรมจะตกไปกับคนที่ไม่ผิดอะค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ เพราะจริงๆขึ้นตั้งแต่ต้นแล้วเรื่องความยุติธรรมนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพ <coughs> สุขภาพต้องระมัดระวังเรื่องการนอนหลับไม่เพียงพอ หรือบางทีนอนหลับผิดเวลา ระบบฮอร์โมนในร่างกายผิดเพี้ยนได้ อ่า ระมัดระวังในเรื่องพวกอย่างที่กิ่งฟ้าดูของแบบพวกบาดมีคมอะไรพวกเนี้ยนะคะ หรือว่าขับรถขับราเนี่ยระวังนิดหนึ่ง มันคือเกี่ยวกับเรื่องแบบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะแบบบางทีซุ่มซ่ามหกล้ม ช้ำฟกช้ำดำเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องระมัดระวังอย่างมาก แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคืออย่ากินแล้วนอนเลย กรดไหลย้อนถามหาได้ หรือว่ากินปริมาณเยอะเกินไป หรือบางทีกินของพวกทอดมัน หรือบางคนเนี่ย กินอะไรที่มันเหมือน เอ่อของดิบๆอะไรเงี้ยระวังท้องเสียท้องร่วง ในเรื่องอาหารการกินก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะอ่าโอเคอ่าเรื่องการทำบุญอันดับแรกทำกับพ่อแม่หรือบุพการีหรือผู้มีพระคุณก่อน คือพระในบ้านนะคะบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรานะคะคือกิ่งฟ้าให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้มากนะเรียงลำดับให้ถูกต้องแต่อยู่ที่ตัวคุณอะคุณจะดีไม่ดีจะทำยังไงเป็นสิทธิ์ของคุณกิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยๆนะคะแล้วก็ถัดไปทำบุญนอกบ้าน หนึ่ง บริจาคเลือด ถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุ หรือไม่งั้นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องผ้าห่อศพและศพไร้ญาตินะคะ ก็คือเป็นพวกโลงศพต่างๆได้ โอนเงินได้ โอนเงินเสร็จกรวดน้ำบ้าง สวดมนต์นั่งสมาธิสำคัญ การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะไว้ใน YouTube ใต้ description เสริมได้พระคาถาเงินล้านได้ สวดมนต์ทุกวันนั่งสมาธิอย่างน้อย วันละ สามถึงเก้า นาทีนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ สามถึงเก้า นาทีเป็นต้นไปนะคะ จะยิ่งดีสำหรับตัวคุณยิ่งมากก็ยิ่งดีอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าจะทำบุญอีกหนึ่งอย่างเอ่อคือถ้าคุณเห็นว่าที่ไหนมีเอ่อเกิดเราเราแบบมีญาติเยอะหรือใครแบบกำลังบวชพระใหม่อยู่ร่วมบุญไปด้วยเลย นะคะ การทำบุญกิ่งฟ้าบอกเสมอทำเท่าที่เราไหวหนึ่งบาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจที่สูงนะคะ ไม่ใช่ว่าอุ้ยต้องทำเยอะแยะมากมาย คือบางคนทำแล้วแบบ เอ่อหมดอะเป็นเป็นหนี้เป็นสินก็ไม่ดีใช่ไหมคะ นั่นคือเบียดเบียนตัวเอง ฉะนั้นทำเท่าที่เราไหว แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามีจิตศรัทธาอยากจะทำจริงๆ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณเท่าไหร่ก็คือได้หมดเลยนะคะเนี่ยพระบวชใหม่หรือเณรก็ได้ได้หมดเลยนะคะ จะยิ่งดีนะคะเอ่ออย่างที่วัดท่าซุงที่กิ่งฟ้าสวดพระคาถาเงินล้านก็จะมีหยอดตู้สำหรับเกี่ยวกับเรื่องการบวชเณรบวชพระโดยเฉพาะเลยก็มีนะคะ คุณลองไปเสิร์ชหาข้อมูลได้ หรือว่าลองไปที่วัดท่าซุงดูที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ แต่ที่อื่นก็มีค่ะ อันนี้คือกิ่งฟ้าแค่ยกเฉยๆ เพราะว่าเดี๋ยวประมาณเอ่อน่าจะอีกไม่นานเนี่ยกิ่งฟ้าก็จะไปทำที่วัดท่าซุงนะคะ แต่พอดีว่ากิ่งฟ้าอัดคลิปล่วงหน้าเอาไว้อยู่แล้วนะ แต่ก็อย่างที่บอกคือไปทำแล้วก็ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จก็คือนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็แผ่ส่วนกุศลอุทิศส่วนกุศลไปด้วย แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึง การนั่งสมาธิสำคัญมากๆสำหรับตัวคุณ มันจะยิ่งส่งเสริมในเรื่องพลังงานด้านบวกให้กับตัวคุณทำให้คุณเจอสิ่งดีๆ มีพลังงานด้านดีๆเข้ามาหาตัวคุณเองไวมากขึ้น แล้วก็เหมือนมีสติในการขจัดพลังงานด้านลบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอ่านอกนั้นกิ่งฟ้าก็ไม่มีอะไรจะบอกคุณแล้วนะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนมีความสุขมีความเจริญ ขอให้ชีวิตก้าวกระโดดดังพลังงานไพ่ที่ขึ้นมา แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่า มันมันเป็นปัญหาขอให้คุณบอกเลยว่าปัญหาเข้ามาเถอะ มันคือการเรียนรู้ อย่าไปกลัวกับมัน ยิ่งกลัวมันก็จะยิ่งเข้ามาถาโถม แต่ถ้าเราจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องท้าทาย เราต้องมองวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้ หรือมองปัญหาให้เป็นเรื่องเล็กๆให้ได้อะค่ะ ถึงแม้บางทีมันอาจจะใหญ่สำหรับตัวเรา แต่บางคนมองเข้ามาเฮ้ยมันเล็กจังเลย แต่เสมอแหละทุกเราทุกคนเราจะเห็นว่าปัญหาเราใหญ่สุดใช่ไหมคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่กิ่งฟ้าอยากให้มองว่าทุกคนต้องเจออยู่แล้ว เพื่อให้เราเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม อย่าคิดว่าตัวคุณเองเจอปัญหาคนเดียว ทุกคนเจอปัญหาบางคนอาจจะหนักกว่าเราด้วยซ้ำไป แต่สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือมีสติ แล้วก็ขอให้คุณเองอ่ะเข้าหาคนที่มีพลังงานด้านบวก หรือให้กำลังใจอยู่กับคนที่มีพลังงานด้านบวก อะไรที่มันเป็นลบๆหรือมันไม่ดีอ่ะถ้ามันเลี่ยงได้จงเลี่ยงนะคะ แล้วก็อย่าดูถูกตัวเอง คุณมีคุณค่าในตัวคุณเองเสมอ อย่าลดคุณค่าตัวเองโดยการดูถูกตัวเอง หรือทำอะไรที่มันมันเหมือนแบบไปทำให้เราไม่สบายใจอะค่ะ ถ้าอะไรที่มันหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันไม่ได้ไม่ดีได้หลีกเลี่ยงซะนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะสำหรับชาวราศีมีนขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ